HEO-VVK Vlogger เกอร์เกอร์เกอร์
ฮัลโหลสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้สิเป็นคลิป I'm wanna go to ถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ เพลงเพลงที่ไอโซปล่อยแล้วแหละ เพลง Meet You the Part โอ้แม่คนของใจนี่นะ แต่ว่าบ่ทันมี เอ็ม วี เนาะ เราปล่อยเป็นนะการ์ตูน แต่ว่ามื้อนี้ถ่ายประมาณ สิบสองโมงแหละ แต่ตอนนี้ประมาณ สิบ สิบโมงจะน้อย ประมาณอีกชั่วโมงหนึงเนาะจะสิไปเอิ้นก็จะตื่น เพราะว่าจะสิได้ออกไปถ่าย เพราะว่ามันบ่ทันฮอดโมง ตอนนี้เฮากับลุงโทนี่สิออกไปเนาะลุงโทนี่สิออกไปซื้อไฟ เย่โอ้แต่งโตจับแท้โคตรรอเลย เบิ่งเมียแน่นี่เมีย เย่มีลูกเนาะทุกคนเนาะเมียเมียลุงโทนี่โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะไปซื้อไฟเนาะอุปกรณ์ถ่ายลงทุนซื้อไฟใหม่ได้ลุงโทนี่ปะแล้วก็แล้วก็อ่าซื้อ coffee Amazon กินเนาะฮอดแล้วเนาะร้านขายลุงโทนี่เอามาเบิ่งลุงโทนี่สิซื้อไฟกันเย่อู้เชี่ยมีเครื่องหลายแฮะสบายดีใช้ลูกมึงจะเอาไฟตัวใดถ่ายคลิปได้บ่เอ่ยอ๋อได้โอ้ลุงโทนี่ซื้อไฟใส่นี่นี่บ่
บ่บ่เบิ่งก็สิเลือกตัวน้อยๆอยู่
นี่เด้คักอยู่เด้นี่
งานฝ่ายบ่
ล้านเก้าโอ้พันเก้าวะ
พันเก้าจะได้ล้าน
อ๋อ มาวะเชี่ยไฟ
มันแต่เท่านี้เนาะไฟแบบนี้หมดแต่เท่านี้เนาะ
มึงอยากได้ตัวเป็นหลอดสีหั่นวะมีอยู่บ่มีติถามเลาเบิ่ง
อืม
เฮามาเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้ลุงโทนี่สิเสียเงินหรือบ่เนาะโอ้ไม้คือเราใช้นั่นเด้อู้ไม้ไม้ถ่ายเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้มีลายลายไม้แฮะสนามโมนิกสามล้านตัวนี้เก้าแสนได้บ่มีอยู่บ่
ก็จะเอาตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นบ่ได้ฟ้าว
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเลือกเบิ่งก่อน
มันเรียกตัว ไปเลยมันคือแบบนี้เนี่ย
ฮะ
คนเรียกคนเนี่ยเขาไปกั้ง
<laughs> ใช่
เนี่ยตัวรีเฟกเฟกตกกลางแสงอะเวลาเขาตั้งไฟแล้วมันสาดเข้า
นี่เนาะโอ้ตัวนี้มึงสิซื้อบ่ล่ะมึง
เอาเบิ่ง กูสิซื้ออยู่แล้วแต่ว่าเบิ่ง
ซื้อไฟมึงอะไร เออ
เนี่ยเขากลางใส่แล้วก็สาดเลย
มึงไปซื้อ
อันนี้เท่าไหร่ก่อนนี่ ถามก่อน
สองตื้อ
สองตื้อเราเงินไม่ได้เคยซื้อต้องสองตื้อ
เชี่ยใช้แอลตัวนี้
เฮ้ย
เด้
โอเมน
เออสายกล่อง
เนี่ยกูซื้อตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ เออแต่ว่า
ไปซื้อไฟมึงไปซื้อไฟ
ตัว
จนกูฝ่าเมื่อปลุกไอโซ่นี่
กันกัน
นะ โอ้เครื่องลายแหงนะทุกคนนะ
หลาย หลายเลย นี่ อาร์ จี บี ป่ะ
เครื่องลายแหงเนาะ
อันนี้มัน อาร์ จี บี เลยเนาะ
เชี่ยไฟใหญ่ขนาด เนี่ย
เก้าล้าน เก้าล้าน
คือ เครื่องเทคโนเนาะ แต่ว่าติดใจใหม่เนาะทุกคนเนาะ เนี่ยสิเบิ่งใหม่ เสียอันนี้แล้วครับนี่ เสียดายเนาะ โอ้เครื่องอะไรแฮง
มันจะเสียแบบนี้เสียแบบนี้จะเสียแบบ
หาตัวนี้โอ้ตัวนี้เสียบ เสียบ iPhone ได้มาวะ
ล้อเลยไฟ
แล้วไปเบิ่งลุงโทนี่เบิ่งไฟ
โอ้มาเดี๋ยวลองมา ล้านกว่า แล้วมัดเซ็ตนี่มัดเซ็ตนี่ว่ะ อืมเอาตัวนี้มาเบิ่ง
มันเปลี่ยนสีได้ปะ
บ่ฮู้คือกันเอาตัวนี้ออกมาเบิ่ง
ไฟปะ
ตอนแรกกูจะซื้อแบบนี้แต่ว่าเขาบ่มีอะแดปเตอร์ที่เสียบไฟ
อ้าวมึงมีอะไรแต่ว่า
อันนี้มัน โอ้
อันโทรโข่งวะ
ลองโทรโข่งฮัลโหลทุย
เสียเงินอีกแล้วลูกตัวนี้เสียเงินอีกแล้ว
มึงซื้อ
เนี่ยเบิ่งซื้อแล้วก็หาอีก
กูก่อนกูบริวาร
ต้องซื้อเลยลุง
ไอ้กูเชียวตัวนี้
เออ
จะไหนก็ต้องได้ซื้อเอาไว้ถ่ายอันอ่าเฮ็ดแสงอยู่ในนั้นเบื้องหลังได้
เออโอ้คลิปนี้เป็นคลิปของลุงโทนี่เลยเนาะ
ใช่ใจกูอยากได้ตัวนี้ไปแล้ว
เนี่ย โอ้อันนี้วอเนาะ
ไปเบิ่งกัน อันนี้มันถ่ายได้จากสมอง
โลมาวะมาวะ
เปิดเรื่อยๆ
หนึ่งชั่วโมง
ฮะ
คุ้มอยู่บ่
โมงสองชั่วโมงพวกเจ้าอ่ะครับ เอาทายแล้วเขาก็ปิดไปนำนี่มันก็ได้โดนอยู่ให้เขา
อืม
จึงเรื่อยๆมันมันขึ้นอันแบ็กตัวนี้
อ๋อ แบตตัวหนึ่งกูเสียอีกเหี่ยวชิบหายเลย โอ้เฮงอยู่เลย
แม่
เชี่ย
โอ้ไฟอ่ะเอา
เดี๋ยวนะ
ไฟอันนี้บ่ลูก
อืมปรับเคบินได้อีกกดจี
โอ้เชีย โคตรแกงเลย
ปรับเคบินได้อีกเหี่ยว เย้เคบินวะ เชี่ย
ตัวไหนก็
เคบิน
ตัวไหนนี่
สี่ล้าน
โอ้
โอ้มึงโง่
ซื้อเลย
ได้วะ
นี่นะครับ เนาะทุกคนเนาะมาซื้ออุปกรณ์ตอนนี้ เดี๋ยวเบิ่งลุงโทนี่สิได้หยังเนาะ แต่ว่าเครื่องอยู่นี่หลายแฮง
มึงลองเบิ่งราคาดู ราคา
ตัวนี้เป็นสี่ล้านเจ็ดแสนกับสี่สิบห้าพันรวมแบตเตอรี่
โอ้เครื่องหลายเลยนี่ อันนี้มันอุปกรณ์ถ่ายอันนี้กล่อง กล่องใส่โซฟานัวเนาะ ซื้อไปใส่โซฟานัว เฮ้ โมแมนเนาะ อันนี้เป็นเคสเลน
อ๋อ
อันนี้ไฟ
โอเคปะ โอเคปะของเราโอเคปะล่ะ
มึงคันมันอันนี้ใส่ร้ายมึงก็ซื้อ
ฮะ
คันว่าอันนี้แต่ว่ามึงอยากได้ตัวใดล่ะ จุดประสงค์มึงไฟ มึงอยากได้ตัวไฟสีแต่ว่า
อ่า
มึงก็ซื้อมึงไปปะน้ำจังนั้นก็เหียใส่ของเรา
ใจอืม เออ
บ่เป็นหยัง
วันนี้
ใจคน
หึ
จะได้ดอกใหญ่ตัวนี้นึง แล้วก็
มึงซื้ออันนั้นว่ากูอยากได้ซอฟต์บ็อกตอนนี้
เออสอบบอก
อืม
ถามเพิ่นกันไหมสอบบอกเป็นไงฮะมีบ่ล่ะ
สมอง
ตัวตัวมันมันเป็นทางเฟิงนะแก
สอบบอกอันที่มันเป็น เป็นทางเพิ่ง
เวลา
ยาว
อยู่ชั้นสอง
อ๋อ
ๆเออไปไปเบิ่งไปเอาอันนี้ไปนำเฮ้ยผมมีละ
มึงสิซื้อวะนี่
โทษที่ตกก่อนถามไอ้โซก็ดู
มึงเอาเอาตัวไฟนะมึงอยากได้ตัวใดตัวนี้เฮามีแล้วเฮามีตัวเสียบไฟแล้วแต่ว่า
เออมีตัวเสียบไฟแล้วก็มีมีไฟแนว
ตัวอยู่ ไฟสี่เหลี่ยมถึงตัวอยู่นอก
แต่ตัวตัวนี้ฮะมันไฟมันแหงได้ล่ะ
ของน้องได้
มันมันก็
น้องโตได้
มันก็มันก็คักแบบนึง
เอามึงตากล้องมึงซื้อรถกูเป็นยูทูบเบอร์กูบ่จัก
เนี่ยอันนี้ก็ดู โอ้โห
ตัวตัวไฟสีมึงสิซื้อตัวใดก่อน
ไฟสีตัวนี้ คักอยู่เลยอันนี้เปิดได้ตอนเนาะเห็นปะ
ได้
เปิด
กดจึงเอ๊ะเดี๋ยว นี่มันหัว
เอ้าลานชีแต่ว่านี่ถึกถือ
เออล้านปลาย
จับ
เนี่ย
บริแพง นี่ไฟสีตัวนี้ดิ
เอามันเปลี่ยนสีแล้ว
ได้อย่างนั้นเนาะ
ได้กดอีกวันหนึ่งกดมองวังกี้นี่เขานะ
เอ๊ะ
กดไป
ได้จากสี
ได้หลายสีเลย
โอ้เสียปาร์ตี้
เสียปฏิ เอานี้จากสองดอกเนาะ
มึงตัวใหญ่มีบ่ลูกซื้อแบบตัวเป็นนะเป็นหลอดนะลูกเอาตัวเป็นหลอด
เอ้ย เป็นหลอดด้วยไหนเป็นหลอดใช่ไหม
เด้ตัวนี้ใหญ่เด้
ตัวนี้สองล้านตัวนี้
แม่น
ตัวนี้เป็นอันนั้น
ตัวนี้
แอล อี ดี
ฮะ
เป็นอาร์
อาร์ จีบี
จีบี มีแค่ตัวเดียวเลย
อ๋อมีตัวตัวนี้จับนี่
มัน
ถ้าเป็นหลอดจะเป็นพวกนี้
อืม
เออเด้ลูกตัวที่โอ้คือของไอโซเลย
อ๋อเอาเอา
ตัวนี้เสียไปแบบบ่ตัว
โอ้ยตัวนี้
เอาตัวเป็นหลอดที่มันสากนะเออ
โอเคว่ะ ตัวนี้
ตัวกูบอกตัวแบบนี้แหละ
เออเออโอเคว่ะ
เวลามึงใส่มันจังสินี่
โอเคเนาะตัวนี้มันฟ้าเหลื่อม
แม่น
เออครับโอเคอยู่ฝั่งนี้ อ๋อ
เนาะอันนี้อยู่สตูมีอันหนึ่ง
ผิดไปแล้วเหรอ
ตัวนี้สากอ่ะเนาะมีแบตในตัวเฮ้ยดูเบิ่งตัวนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่
เปิด อาร์ จี บี จังเลย
นี่
เชฟคักว่ะ
ตืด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  นี่เอาแบบนี้ดิวะ
เออเนาะมันก็โอเคกว่าเลย
อืม
อ่า ถอดออกมาได้เลย
ตัวตัวใดวะ
อันนี้สากเลยมันบอก
ไม่
เชียบว่ะ
หัวไทซี
เฮ็ด Star Wars ก็ได้
เฮีย
มาวะ
นี่มาวะ ใช่ไหมครับใช่ไหมอันนี้สองล้านไป
ตัวตัวตัวใดนี่แหละ
ได้อันนี้อันนี้แพงกว่า
มึงซื้อจุดประสงค์มึงสิซื้อตัวใดมึงก็ซื้อตัวนั้นมาซื้อ
ตัวนี้น่าจะได้หน่อย
อืม
ถ้าตัวนั้นมัน ไป
อันนี้แสงแพงอะนะพอดีใส่กับดอกยาวเขาได้เลยเนี่ย
อืม
นับไปเบิ่งกันซอฟบอกตึมกันแล้ว
ไป
จุดประสงค์จังใดกูก็ต้องได้เอาอยู่แล้ว ไม่มาซื้อเลย
แต่มึงบ่ซื้อมึงเห็นบ่เราเกียมใหม่แล้วมึงบ่ซื้อมึงเจ็บ
แค่วเราจี้
มึงบ่ซื้อนี่มึงเจ็บ
เอาตั้งกูดิ
เด้พี่ตั้งมั่วเบิด
ไป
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 ไปแล้วตัวนั้น
ตัวนั้นสองล้านสี่แสนบาท
โอเคเอาไปแล้ว
เขาไม่ได้เปิดมืออื่นมัน
โอ้มีขายเครื่องสำอางนำได้
จะเป็นมีแต่คนบ่ได้ขาย
เนาะ ขายเครื่องสำอางนำเนาะ โอ้
ดาวเทสลุด
ดู เอาจบตีไปแล้วอันนี้นะ
โอ้ พาลุงโทนี่ไปห้องอันนั้นเนาะ
เที่ยวห้าง เนี่ยนี่แหละ
โอ้
ตกมาซื้อถูกล็อกง่ายๆแบบนี้แหละ
มาวะ เนาะทุกคนเนาะ
ไม่ได้ เคสองบอก
โอ้มาซื้ออันนี้เนาะ
นี่
ซอฟบอกเออนี่แหละโต๊ะกูบอกนี่
นี่ เชี่ย
เขามีไฟแล้วอันี่เราเราขายแหยกอยู่บ่ตอนนี้
เช ย ขายขายเนี่ย
ไข่แง
อ๋อบ่
จับดู
มีมีแต่
ขายแต่ห้างเพิ่งบ่มี
หมูมี
อ๋อ
มันต้องได้ซื้อเป็นชุด
แม่
มันใส่กันบ่ได้
เท่าเท่าใดนี่
อันนี้หันไป สี่สิบสาม
สี่แสนสาม
ทุย สี่แสนสาม เนี่ยเอาแบบนี้กันเลย ตัวนี้ล้านเก้า
นี่ตัว
ตัวนี้เป็นหนึ่งล้านกับหนึ่งแสนแปดสิบสองพัน
เขาใส่ได้ ซื้อแม่ได้ได้ได้เวียกได้โอ้อันนี้
ได้เวียกได้เวียกอยู่
อันนี้โต๊ะอบผิวบ่นี่
บ่ถ่ายโฆษณา
เอาบ่แม่นวะ
บ่แม่น
สิว่าตังอบผิว
หมดเลย
หนึ่งล้านหนึ่งแสนว่ะ
งานแสนแปดไป
หนึ่งล้านหนึ่งแสนก็บ่ได้เนาะ โอ้บ่ได้ที่ไฟของไฟบ่
อ่ามันเป็นหัวโบเว่นบ่
หัวบ่แม่นคือกันหัวหัวนั่นนี่แหละแต่ว่าของเขาจะเป็นหัวแบบตัวใหญ่นะ
หัวฮ่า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 สิ
มันซ้ำกันอยู่บ่เนาะ
หัวโบเว่นพวกนี้ใส่ได้เบิดนี่คือ
คนละหัว
อ๋อแม่นวะ
กันเบิดแมน
เดี๋ยวนะ อันนึง
อันนี้
เออซ้ำกันอีหลี
ไฟตุ๊จีน
เหี้ย
มันมีตัวตัวนี้มันอันนี้บ่รู้สมมุติว่าในฉากฉากที่นั่งอยู่ในอันนี้ ยิงลงมันก็อยู่แต่ในขอบอันนี้เนาะ
อืม
อืมตัวมนกับตัวสี่เหลี่ยมตัวใดดีกว่ามึงว่า
กะสี่เหลี่ยมนี่ก็เอาไว้ถ่ายแบบ
ไฟมันก็สิออกเป็นสี่เหลี่ยม
มันก็ออกมันบ่ได้ออกหมดแต่มันออกกระจาย มันจะเป็นแบบมึงเข้าใจทางเพิ่งบ่แสงมันจะเป็นปองอะนะแต่ว่า
มันมันคุมแสงมันบ่ให้แตกออกไปทางขอบ
เออแม่นแม่นคุมได้
เออกะนั่นแหละเออกะนะ
ตัวนี้คุม
เป็นหยังเราว่าคันตอนนี้มาเปลี่ยนได้แล้ววะ
เออเออ นี่
เฮาก็ใส่ถ่ายแล้วปุ๊บเฮาก็มาเปลี่ยนตัวใหม่นี่เฮาถ่ายแล้วปุ๊บเฮาก็มาเปลี่ยนอีก ไปไปเดี๋ยวซื้อเราสิหายนะ
เดี๋ยวรู้
อันจะมีมือ
ปั่นเราจะว่าพวกนี้
ไม่บอก
มาปั่นแต่เช้าแต่ว่า
เอาปะ
บ่ให้ดอกแต่ว่าจองขาไว้บ่ให้ออกมา
ซื้อแล้ว เห็นบ่กูว่าแล้วเรามีแผนเห็นบ่
เอาอันหนึ่งเด้อเอาตัวนี้
เดี๋ยวอยาก
หากูเสียเงินไปเท่าระบอก
เบิ่งมีเผิงบ่ บ่มีเนาะ
นี่มาเพิ่ม เอาตัวนี้แหละอันหนึ่ง เอาแล้วก็ไฟดอกหนึ่ง
อืม
เอาตัวสองล้านไฟฮะตัวดอกไฟอันตัวอันนั้นบอก
อ่ะลงลงไปเบิ่ง
ตัวจ้างสองสองล้านหรือสี่ล้าน
มึ มึ สี่ล้านตัวนั้น
ตัวจับ
สี่ล้านปลาย
เออสี่ล้านไฟ
ซื้อบ่นี่ เอา
เอาก็ซื้อเลยเด้กูบอกเลย
เออเอาไป เอา โอ้ลงไปเอาจีลุมบ่
โดย
โอ้มีตัวใหม่ตัวนี้มันตัวอ่าของโซ่ซื่อๆเนาะแล้ววะ อยู่ลุมน่าจะเป็นหนึ่งแถมหนึ่ง แม่นเนาะ อันนี้ทางลงเนาะ เนาะฟ้าลุงโทนี่ มาเอาไฟได้บัดนี้
ตัวนี้เนาะเอาตัวนี้นำเนาะ
ตัวนี้สองล้านปลาย
เอาปะ
เอ้า
มึงจะใช้ไฟได้ดูดตัวนี้ครับ
มึงใส่มึงจะถามกูจะได้
ยัง
ทำอิฐมึงอยากได้มึงสิทายยัง
บอกกูอยากได้ไฟเห็นมันจับได้เพราะว่าเขาไปถ่ายอยู่นอกดิ
โอ้ไฟแบบบ่วงเห็นบ่
เออว่องเงินนั้นโอเคเลย
เออก็และตัวนั้นแหละสี่ละ
แต่ว่า ปัญหามันต้องได้ซื้อแบบคือตัวนี้หันเอาไปให้นี่จับเป็นดอกอันนั้นได้เลย
ตัวนี้มันก็ใส่แบตในโต๊ะ
เห็นไหม
มันเป็นตัวนี้ในตู้
สาก ตัวนั้นมันก็ใส่แบตคือกันมันก็บ่ต่างกัน
เอานี่หนึ่ง ที่ถามที่นั่ง
เรียบร้อยแล้วเสียเงินอีกแล้วลุงโทนี่ เอาเอาตัวใดนี่
ไม่ติดคาแหละเอาละสองอันนี้ละ
นี่ นี่ได้ลูกตัวนี้ใส่ไฟวะ
มันมีแบตอันนึงนะที่เขาเห็นรู้สึกว่าแบตของอันที่มันเป็นก็จะเป็นตัวนี้เออประมาณอย่างว่าอันตัวมันเสียบใส่กล้องว่าอะไรวะมันเป็นแบตที่แบบคล้ายๆคือเดี๋ยวนี้นะแต่ว่าแต่ว่าเป็นแบตที่แบบโตมันมีโตเลยนะ
อ๋อมันมีอันที่บอกมันหมดแล้ว
หมดแล้วบอก
อันหนึ่งอยู่
เชี่ยโคตรอยากได้เลยเขาเรียกอย่างของอันนั้นนะ
มันสามารถต่อ
มันมันโตได้ทุกอันเลย
อืมไป
ไปไปไล่เลย
เรียบร้อยเนาะลุงโทนี่ซื้อแล้วเนาะซื้อเซยมื้อนี้เสียเงินเซยได้ลุง เอ็น ดี Filter
หมอกูซื้อแล้ว
อย่าเบิ่งอยู่นี่มีอิหยังวะโอ้เขาขายกล่องอยู่นี่เขาขายเลนอุ้ยตัวนี้หนีบใช้โทรศัพท์ได้นี่
มึง
เลนโทรศัพท์
อุ้ย
นี่
เอาสองอย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาไปสบาย
เสียเงินหลายเกิน
อุ้ยเดี๋ยวมาจะเข้าไอเวน
มาวะโอ้มีขนมอีกนะทุกคนเนาะ
ไม่ว่าอะไร
มีขนมให้กิน
ว่าได้
หยอกเนาะซื้อแล้วเนาะลุงโทนี่ซื้ออ่าซื้อสามอย่างซื้อยังไงก็
ไฟสองดอก
อ๋อไฟ
สองบล็อกอันหนึ่ง
สองดอกซอฟต์บ็อกอันหนึ่งเนาะที่มีหั่ง
แบตสองก้อน
แล้วก็แบตสองก้อนแต่ว่าพอดีเอาซื้อหลายพอดีเขามีของแถมเนาะเป็นมีเพราะว่าเงินเบิดเด้ก็เลยต้องได้กินมีเอาแล้วก็น้ำแม่นน้ำนี่ก็อ่า
หากระจะแรกครับ ทางวันแรกครับก็เอาแต่สองอย่างก่อน
เอาเมื่อได้เลยเนาะเพราะว่าเผื่อเนาะเงินเบิดเนาะซื้ออุปกรณ์เนาะโอ้ลุงโทนี่ซื้อหลายเกิน
คือกูอยู่ละ
เอาลุงโทนี่มาซื้อหลายๆเทื่อเนาะเขาบ่จือย้อนว่ามื้อนี้แล้วเขาสิจือเนาะมึงรู้บ่ย้อนหยังเอามึงมากับกูเขาก็เลยสิจือมึงกินขนมติเอา
เดี๋ยวจะกลับไป
เอากินขนม
ฝากกัน
นั่งทาลุงโทนี่เนาะกำลังอันนั้นขายดินกำลังขายดินเนาะเพื่อมาซื้ออุปกรณ์ถ่ายเพลงบางไดกว่าสิได้เพลงหนึ่งเขาลงทุนหลายเด้เอาลุงโทนี่นี่ตากล้องเราต้องได้ขายดินแล้วก็เอาเงินมาซื้ออุปกรณ์ โอเคเนาะมาแล้วเนาะอุปกรณ์เฮา
ไปทาง
นี่
ได้ได้ได้
อ่าอันนี้แม่นดาบเนาะ Star Wars เรากำลังเปิดรีวิวให้เนาะอู้เชี่ยแกะกล่องอันนี้เป็นมันเป็นแก้วหรือเป็นยางยางเนาะพลาสติกเนาะไฟโอ้ปาร์ตี้ไฟสีเนาะสามารถปรับโหมดได้อู้สีนี่งามเว้ย
เนาะแบตหมด
บ่เราปิดไว้
บ่เราแบตหมด
เออแบตเบิดอ๋อแถม
<coughs> คุ้มได้จากชั่วโมงแบบประมาณ
ประมาณถ้าถ้าเจ้าไปใช้ตัวจริงก็อยู่ฮอดสอง
สองครับถ้าถ้าถ้าเสียบค้างไว้ก็
โอ้ยตลอดเลยจะเปิดโลดคันว่า
อันนี้ซอฟต์บ็อก
ฝากเต็มเต็มเลย
ซอฟต์บ็อกห้างเฟิง
อืม <coughs> อันนี้ซอฟต์บอลเพิ่งอันนี้ไม่อย่างก่อนอันนี้เป็นดอกไฟ
เนี่ย
เย็ดคักว่ะ
อันนี้ไฟเนาะ
เอียของกูดอกอีกครับโกนโทรหา
เห็นบ่ทุกคนเนาะฉะนั้นอย่าลืมไปฟังเพลงนี้เนาะ Meet you the park โอ้แม่คนของใจเนาะไอ้มาซื้ออุปกรณ์ลุงโทนี่นะอัพตัวอุปกรณ์รู้สึกจังไดรู้สึกจังได
รู้สึกว่ากูเสียเงินตอนนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้คืน
เอาครับ
มาวะ
มาวะมาวะ
มาวะ
ก็คือเขาซื้อของใหม่กันเลย
เออ
ยังเหลือแบตอีกสองก้อนตอนนี้
อืม
มันมีแบตใช้มาได้นะมึงเอานี่ไข่มาเบิ่งกันเนาะไข่ตัวนี้มาเบิ่ง
เอาใครเบิ่ง
มึงไข่เบิ่ง
เนาะเดี๋ยวสิขายอันนี้ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
ตื่นเต้นหน่อยนึงครับเพราะว่า
ตื่นตื่นเต้นหน่อยนึงเนาะ
เพราะว่าเงินแบบเงินมันมาอ่ากินกาแฟ
เพราะว่า กินกาแฟ <laughs> ถุย yeah and open
Open Open
open air
ที่พูดถึง Open Air
open อ่า
อ๋อ Open Air
open แอล อี ดี
เออ Open Air ดี
yeah
เฮ็ดเฮ็ดตกนี่เปลี่ยนคืนได้บ่
<laughs>
นี่นะทุกคนเฮ้ยอันนี้มันก็ขอให้เปิดเปิดอันใหม่
Unbox
อันบ็อก
เออเอาเย่
มาเอาผสมตอนนี้เขาไข่แล้วอู้เจ็ดนี่นะทุกคน
น้อยๆจังเลยวะ
เออไฟน้อยๆนี่เนี่ย
เย่มาวะ
มาวัดคนมาวัดไข่ละสิบนี่
เทสก่อน
เทสว่ะ
มียังเนี่ยมีไฟ
ก็ที่มีไฟหนึ่งอันแล้วก็ซอฟอากันอันโต
อ๋อกันแสงกระจาย
อ่ะกันแสงกระจายหนึ่ง
เออเอา
แล้วก็จะมีตัวนี้อันนี้มันล็อกมาอยู่อันนี้มันเอียงก่อนอ๋อตัวใส่แบตตัวใส่แบต
โอ้
กับตัวเสียบสองอันนี้
เอาสายสากมาดิโอ้ใส่แบต
ใส่สายอยู่นี่ใส่สายอยู่นี่
ใส่แบต
เนี่ยแบตเตอร์มันอันนี้เป็นตัวใส่แบต
เออ
อันนี้แหละตัวสำคัญแบบเขาไปใส่เขาก็สามารถใส่ได้อ่าแล้วเขาก็จะมีดอกสองดอกโอ้ขักสุด
โอ้มาวะ มาวะมีสติกเกอร์แถมบ่
มาบัดคน สติ๊กเกอร์อยู่ใช้เหมือนโมมี
อืมบ่มีสติกเกอร์
อันนี้มันล็อกไว้นะทุกคนมันล็อก
เดี๋ยวโอ้เราแกะยังนี่แบต แบตเตอรี่เนาะ
แกะจะได้ละบาทเออมันติด
อืมอันนี้สายหยัง
ใส่เขาเป็นใส่ถ่ายยังบ่ โอ้โหอันนี้ใส่ไฟแล้วก็มันไม่ใช่สามที่ยากว่ะ
โอ้
<laughs> อ่าเดี๋ยวเพิ่นสิลองให้เบิ่งเนาะเฮาบ่เฮาบ่กล้าลองตัวนี้ให้มันลองให้ก่อนมันแบบมันเพเฮาก็สิเปลี่ยนได้สินะ <laughs> เฮาลองเองมันเพมันเปลี่ยนได้
อืม เอ อ มาวะ
คนขายกันยิ้มแห้งกันตอนนี้บ่กล้าแล้วตอนนี้
บ่เป็นหยังดอก
เจ้าเสื้อสีมือคอยรถ
เพแน่นอนมาดิ
คลิป คลิปนี้คือสิยาวแต่เนาะวะ
ไฟดูด
โอเคเนาะซื้อเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจักหน่อยก็สิกลับไปหาฮับไอโซแล้วก็ไปถ่าย เอ็ม วี ต่อตอนนี้ก็พาลุงโทนี่มาซื้อเครื่องเรียบร้อยแล้วเจอกันเนาะคลิปต่อไปคลิปก็สิประมาณนี้แหละพามาซื้ออุปกรณ์เนาะถ่ายเพลงเบื้องหลัง ใจก็ขอบใจทุกคนเนาะ บ๊ายบาย